จะเป็นผู้หญิงถึกระบุ
คริสต์มาส เอิญเอิญทั้งใจขอบคุณค่ะ
เอาตังค์ให้ใครอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
อยากเป็นผู้หญิงถึกระบึกบึน
ฝากเคาะหน้าจอให้หนูด้วยนะคะพี่สตัด
อันกะปิบะ
แพ้ PN
แต่ปกติ
คนสวย อุ้ยขอบคุณค่ะ
เกลกูบอกว่าให้ขอกะปิมาเยอะๆตอนนั้น
พี่ชื่ออะไร พี่ณัฐพงศ์ขอบคุณนะคะ เอวของซานต้า
ลูกค้าประจำนี้ซื้อ ที่กันร้านมือนะ
เออว่ะมันมีให้ส่งอันนี้ด้วยเนาะ
นั่นไงเสื้อเราจะเป็นแบบนี้
ก็รู้อยู่
ใครอยากเห็นเสื้อค่ายเราก่อนที่จะได้มานั่นนะหันไปนั่นนะคะ
ไม่สวยอ่ะ น่ารักขอบคุณค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะพี่ PN ขอบคุณนะคะ
บ่แม่นร้านเดียวกัน
อยู่ไหนครับอยู่ราชภัฏค่ะ อยู่มหาลัย ที่สกลนคร
อีหยัง
กะปิ
ฝากพี่ๆส่งของขวัญให้หนูด้วยนะคะหนูมาหาค่าเล่าเรียน
ชอบกินนะ ในบิ๊กกะปิปลาทูอ่ะแต่ไม่ชอบกินกับ
สวัสดีครับคนสวยสวัสดีค่ะ
บ่ฮู้บ่ทัน
จำพี่ได้ไหมเพิ่งเจอเอา
มันร้านอัน
อุ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบค่ะ
เขาเสียไปเห็นงานซอยหมู แต่มาตัวนี้คำนึง ไปทำงานดีกว่า
ตาหักตาแพงเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ
ทำจื่อครับ
ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะสบายดีเบาสบายดีค่ะ
ตอนนี้เราได้เด็กมาทำเลย
อุ้ยขอบคุณนะคะ
ไม่รู้มิวมัน
ส่งทางไปรษณีย์ได้ไหมคะ จะส่งอะไรมาให้คะอุ้ยขอบคุณนะคะพี่บอยขอบคุณค่ะ
มันเป็นคนจีบ เป็นคนทำเป็นคนเป็นผู้ตามเป็นคน
พอดีก็เป็นผู้ตามมันเห็นไหมก็เละ
เนี่ยหนูอยากได้ไอเนี้ย นี่
โอ้ย
ถึกตีเบิร์ดยกเว้นกลุ่มแรก
ดีทุกอย่างมีได้เนี่ยมันมาห่อให้มันมาห่อให้มันเอามาเบิด
หนูอยากกินชาไทยอีกอ่ะ ของขวัญ ได้ค่ะ คนนครพนมน่ารักมากแล้ว คนนครพนมน่ารักมาแล้วครับ มาแล้วค่ะ กำลังจะไปด้วย สวัสดีนะคะใครที่เข้ามาแล้วฝากขอหน้าจอแล้วก็ฝากกดติดตามให้หนูด้วยนะคะพี่ๆเดี๋ยวปักอันนี้มาก่อน ทำไงวะ
เราติดป้ายชื่อทำไม เราทำบีเบียมไม่ใช่เหรอ
สวัสดีนะคะ
มือมือก็เฮ้ย
โสดปะครับโสดค่ะขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะพี่เขา ขอบคุณค่ะ
ต่อยมาก
ขอบคุณนะคะ
โอ้ย บอกมันเด้อให้เฮ็ดมัน
เดี๋ยว
อะไรนะ เราสวยแล้วมันไปก่อนเราสวยบอกไปเป็นแซตตี้บอกไป
เออ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ สวัสดีครับคนสวยสวัสดีนะคะเข้ามาแล้วพูดคุยกันได้นะคะหนาฮาขอบคุณหลายๆค่ะ น่ารักครับขอบคุณค่ะสาว สาวตังไหน สาวนครพนมค่ะแต่ว่ามาเรียนอยู่สกลนคร อยากจีบอยู่แต่ย่านบอฮัก รู้ได้จังได ฝากส่งของขวัญให้หนูด้วยนะคะพี่ๆ เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮัก
ไม่พอมาใคร ฟอสผู้หญิงแบกคุณพ่อ มันบอกน้ำมันจนใส่กรอกของเธอ
ขอบคุณค่ะพี่โมหน้าเจ้าเหมือนแฟนเก่าข่อยเด้ อ้าวเหรอ
อยากรู้
แสดงว่าแฟนเก่าเจ้านี่เป็นตาแพงอีหลีเด้นี่